ประชุมสร้างความรู้ความเข้าใจการคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับการคัดเลือกให้รับรางวัล IQA Award ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่าน Zoom Meeting วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายประยงเลาลักษณ์จันยา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง มอบหมายให้นายศิริศาสตร์ส่องแสง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง เป็นประธานเปิดโครงการ และปฏิบัติหน้าที่ประธานการคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับการคัดเลือกให้รับรางวัล IQA Award ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่าน Zoom Meeting ณ ห้องประชุมดอกจานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง ได้กำหนดการดำเนินโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ สามถึงห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รูปแบบประชุมเชิงปฏิบัติการ การนำเสนอผลงานสถานศึกษาตามแนวทางการคัดเลือก ตามประเภทการจัดการศึกษาทั่วไป ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามเกณฑ์การพิจารณาที่สำนักทดสอบทางการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนดไว้ ผลการดำเนินงานในครั้งนี้เป็นไปตามวัตถุประสงค์